สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายวัชรินทร์กงแก่นเท้าหรือพ่อแบมพยานปากสำคัญในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เปิดเผยหลังจากศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาที่คดีอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่1ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าอย่างแรกคือขอบคุณศาลจังหวัดมุกดาหารที่ให้ความยุติธรรมแก่น้องชมพู่สำหรับความรู้สึกของตนดีใจที่ได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้ นายวัชรินทร์บอกว่าย้อนกลับไปครั้งแรกยอมรับว่าตอนที่ตำรวจมาสอบปากคำถึงที่บ้านก็รู้สึกกลัวแต่ถ้าไม่พูดอะไรก็กลัวว่าจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น ก็เลยต้องพูดอะไรสักอย่างทำให้ตัดสินใจพูดความจริงออกมาว่าจำเลยมีพิรุธมาก วันที่เกิดเหตุจำเลยเข้ามาพูดกับตนให้เปลี่ยนเวลาเพราะเวลานั้นคือเวลาเด็กหายเปลี่ยนจากเรื่องความจริงให้เป็นอีกเรื่อง นายวัชรินทร์บอกว่าวันนั้นลุงพลจะเข้ามาทำร้ายตัวเองและมีลูกชายตนอยู่ด้วยก็เลยไม่กล้าทำร้ายและพยายามบังคับพูดจาข่มขู่มีการบังคับให้ตนเปลี่ยนเวลาและวันที่ตลอดแต่ตนก็ยังยืนยันคำให้การเดิมนายวัชรินทร์บอกว่าอย่างไรก็ตามยอมรับว่ากลัวและมีความกังวลว่าถ้าลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาจะถูกคุกคามเพราะที่ผ่านมาก็เคยถูกคุกคามเพราะพยายามทำร้ายร่างกายด้วย ก่อนหน้านี้หลังจากศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่1และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนจำเลยที่2ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย3ขวบที่หายออกไปจากบ้านในพื้นที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 317 วรรคแรกฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก 10 ปีฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาหรือปราศจากเหตุอันสมควรจำคุก 10 ปี ส่วนข้อหาอื่นสำหรับจำเลยให้ยก และยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ 2 กับให้จำเลยที่ 1 ชำระสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสอง ล่าสุดทนายได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อขอประกันตัวนายชัยพลโดยศาลก็ได้อนุญาตให้ประกันตัวนายชัยพลโดยใช้หลักทรัพย์ 500,000 บาท
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ